พี่น้องเบิ้งเนี่ยไก่เออ
แล้วก็เดี๋ยวเราหาตาพี่กันครับ
นั่นนั่นนั่นครับพี่ เดี๋ยวพี่เบียร์
แล้วแต่ครับใส่ได้ครับ
ใส่ลง ใส่ไปแล้วนะครับนี่คือไข่แม็กของของต้มนะครับเป็นดอกไม้ ดอกชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
รสชาติที่เป็นยังไงต้องรอติดตามครับ ให้มันเดือดๆวันนี้
ครับ เดี๋ยวหาปลาหมอกัน
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้พามาต้มไก่สูตรลาวอูบูตูตูตูนะครับ สูตรนี้คิดค้นโดย เบาแอคนรอนะครับ มีหม่องเดียวเท่านั้นเลย พี่น้องคือสิบ่ฮู้ได้ว่าดอกหยังไผท่ายถือว่าดอกหยัง <laughs> มันละงามเนาะ อันนี้ดอกสมๆครับพี่น้อง อันนี้ไก่สายพันธุ์บาดูดูดูนะครับมันสิขายดำๆจังซี่นะครับ บ่ได้ซื้อครับหลักนะครับ <laughs> ทีมงานทีมงานนี้จะหลักอย่างเดียวดิ What? What the โอ้หยอกนะครับซื้อด้วยเงินสดนะครับ แอนเงินเส้นนะครับ อันนี้หัวไก่ครับไปสิผ้าพี่น้อง เอาไป ใส่ ลงหม้อนะครับ วิธีบ้านๆนะครับชนเผ่าบูดูดูดูนะครับ
เย็บครับ
เอาพี่เอา
เอา
ฮะ
ร่วมกัน
<laughs> อย่างนี้
ฮะ
อย่าว่าเอาลงบนหันตัวเอง
บ่ละครับ ไปใส่
อ่า
แค่ละหน่อย
อันนั้นครับอันนี้ยอดยอดอ่าดิดอิดอบะใบมะขามนะฮะ อันนี้ก็ใบมะกรูดใส่ลงไป
เวลามันเดือดเดือดกัน ทำว่าในเดือดเป็นไง
นะครับเอาขาลงไปครับให้มันเดือดๆแล้วก็เอาเกียร์มาใส่ ขานะครับเนี่ยขา ขา เกียร์เกียร์เขาดีเกียร์เกียร์เกียร์ครับเกียร์
ครับลงแล้วครับ
เกียร์ลงแล้วบ่ครับ
ครับ
นะครับทีมงานหมู่เฮาหากินมันครับ ขาลงก่อนครับ เต็มมาเนี่ย นี่ อันนี้ใส่เล่นมาเบียร์
แล้วแต่ครับใส่ได้
ใส่ลง ใส่ไปแล้วนะครับนี่คือไข่แม็กของของต้มนะครับเป็นดอกไม้ ดอกชนิดหนึ่งนะครับ รสชาติที่เป็นยังไงต้องรอติดตามครับ ให้มันเดือดๆไป
เดี๋ยวหาปลาหมอกัน
วิวครับผม มาครับพี่น้องครับอันนี้เป็นใบใบหนึ่งแต่เครื่องสมุนไพรนี่แต่เครื่องสมุนไพรนี่ก็เต็มมาเนี่ยแล้วพี่น้องมึงแนวนะ เครื่องสมุนไพร อ่ะพี่แอมาพี่น้องเบิ้งเนี่ยไก่อือ
เดี๋ยวเราหาตาพี่กันครับ
นั่นนั่นนั่นครับพี่ มาแล้วครับพี่น้องมึงแน่คุณนะอื้อ
อันนี้ต้มสมุนไพรครับ
ต้มสมุนไพรครับ ล้วนๆเคี้ยวยุ่มๆเลี่ยนสดน้ำอย่างเดียวครับ
บ่เน้นไก่ เน้นสมุนไพร
ไปเรียกว่าสิโอ แกงนั่นนะครับมาต้ม <laughs> พอดีเห็นหมอลงไปกันหาผักบุ้งเลยพออันหมอกระทะพอดี ก็เลยได้หมอกระทะแล้วครับมาต้มบัดนี้
มื้ออื่นก็สิไก่อบโอ่งอยู่เลยย่านถือห้าอยู่
มือมือนี่ไก่มือนี่ไก่อบโอ่งมาครับ
ย่านถือห้าอยู่นี่ โอ่งไม่ย่ายสิแตก
<laughs> เออ มาพี่ตาพี่มาเดี๋ยวผม คนซุปนี้ลงไปกัน โอ้ตับเนี่ย ควนไฟ อือเสียบครับ นี่พี่น้อง จุ่มมันลงไป เบิ่งแต่ขาแล้วครับมันเป็น ไก่สามสายเลือดนะครับไก่ดำ นี่นะครับ มาพี่น้องตอนนี้มันเริ่มเดือดแล้ว เฮาบ่มีฝาหม้อนะครับเฮาก็สิใส่ใบตองกล้วย คุ้ม นะครับ ใบตองกล้วยคุ้มเลยบัด นี่ คุ้มเข้าไปครับ เอาพี่น้องลองเปิดเบิ่งจังหน่อยครับ เอ้ยสุดยอด เดียด เปียมาสิแม่เปีย ต้มไก่ อันนี้เขาเรียกว่าต้มไก่สูตรบาดูบาดูนะครับ เอ้ยว่าเป็นยังนะครับมาเลยครับเบียร์มามาเฮ้เปิดรุ่นมากันนะครับมาซิมมากันนะครับเป็นยังไง เอ้ยเดือดเดือดร้อนๆเหนียวลองเบิ่งรถปั๊บปั๊บปั๊บ เบิ่งกันนะรุ่นรุ่นครับพี่น้องรุ่นมากันนะ ปั๊บมึงไง
โอ
โอ้แม่มัน้สุกแล้วบ่นี่
ก็
โอ
กำลัง้สิสุกครับแต่ว่า
กำลังสิสุกเลยเนาะ
ยังพอได้เปียครับ
เออเบิ่งไง สุดยอดดี
เออห่อน
ฮ้อน
ใจใจ
เอาเอา
เจ้าครับ
ผมว่าสมแน่นอนล่ะนี่
โอ้ คนเขาตา
บนก็ตา เป็นยังไงครับ
โอ้ยครับ
ฮะคักนี่คัก
ไม่ต้อง
มันสมป่ะครับ
พูดถึงนะครับ
มันสมป่ะนี่
สมแล้วครับ
ฟ้าหมอจนไม่เอาขูใส่กับบ่อกัน มาพี่น้อง ซิมวิธีที่ดีที่สุดคือต้องซิมไตไก่ครับโอ้ยบางดอกบาดูบาดูของผมเนี่ยโอ้ลีลี วิซิมนึกแบบกันนะพี่น้อง อืม อืม สุดยอดพี่น้อง ปลาเบียร์สมพอดีเด้อ
สมพอดี
มามา ไอพี่เกิดลักซิม มานะครับมาพี่เกิดมาซิมใหม่จากบาทนี่นี่ คนแต่ใบ <laughs> ทั้งใบมะขามทั้งใบอย่างนั้นเอามาซิมใหม่จากบาทนี่นี่ ซิมนะจ๊ะซิมใหม่จากบาทนี่ มาวิจารณ์กับผู้เป็นกุ๊กเอา แซ่บบ่แซ่บก็บอกความตามตรงเลย
ปลาคือแซ่บแต่
ยัง <laughs> ใบม่อนใบ
เอาอันไอ้ไอ้ไตต้นอันอันนี้อันเดียวกันป่ะนี่ นั่นสร้างไง
เอา ขาดยังครับ
อันนี้ต้มเป็ดนะ โอเคเด้อขันขันที่ใส่ไอ้ขันที่ขันที่ต้มยำโอเคแล้วนี่ ถ้าต้มเขียวลงกว่านี้มันสิเปรี้ยวกว่านี้
ผ่านแล้วเนาะ ใบส้มเสียว
เออพอแล้วพอแล้ว ปรุงเลย
ผงเล่นมาครับเปียมาไหม
ครับ ถ้าว่านั่นเขียวกว่านี้มันสิมันสิเข้มมันสิสมบ่
อืม
โอเคแล้ว
พอดีแล้วบ่ครับเนี่ย
พอดีแล้วขันไหนมักมักแบบอันนี้เรารสจัดแท้ๆนี่
ผ่านครับกุก อ่า
นี่รสจัดของแท้
กุกเขาว่าผ่านแล้วก็สุดแซ่บเลยแหละครับ เอาแล้วครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มไก่บาดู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 ของผมนะครับสูตรบาดูบาดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอด บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะซิมให้เบิ้งครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องแซ่บบ่แซ่บบังดูกระดูกมันบ่ดำครับมันขาวสุดยอดดีๆขอบคุณเจ้าภาพตุกครับ นี่มีพี่จันก็มากินข้าวน้ำพี่แอร์พ่อ
ซอยแก่ผู้ทำกำแก่ผู้เฮ็ด
อืม อืม
ทำนะ
เปีย เอาไปทำไมกันไหน นั่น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 เทใส่จอกมาแซ่บๆกินให้พี่น้องเบิ้งนั่นละแนวมันแซ่บเลย
ครับ
อืมจำเจียวพี่น้องเจียวสดๆอืม
อืม มันเก่าไก่ มันบ่ดีเลย
อืมสุดยอดเลย เดี๋ยวต้องหมดอืม เป็นไงครับพี่จัน รสชาติรสชาติเป็นไงครับ
ประเดี๋ยวกัน
สุดยอด
ส้มแพ้ตาย
นี่ครับ แม่น นี่
พอ
ตอนแรกต้องมีแบบนี้พร้อม
มักเตือนที่แล้วนี่
กิน นะครับปลาแดกนะสุดยอดเลยนั่นแหละ
แหน สีประแดกนี่
สีกปลาแดก
โอ้ประแดก แน่นอน
อันนี้ยังครับนี่ คือดำเลย
ปิ้งหัว
หัวไก่ <laughs> นะครับเสียไปว่าไก่ดำไก่สายพันธุ์ดำไม่เป็นดำย้อนสายพันธุ์นะครับดำย้อนใหม่นะครับ
งานครับ